รายงานภารกิจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี รอบเดือนธันวาคม 2566 นำโดย ดร.มลิวรรณ มาเหง่า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี 29 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศ สาธารณรัฐจีน ในโครงการ DSPS Go Inter กิจกรรมจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลการศึกษาต่อและทุนการศึกษาต่อต่างประเทศ ณ หอประชุมสระบุรีวณิชชากร โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรี 29 พฤศจิกายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา มอบหมายให้ ดร.เจตพงศ์กิติพร รองผอ.สพม.สระบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ประจำจังหวัดสระบุรี ครั้งที่ 11/2566 ณ ห้องประชุมพระพุทธบาท ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระบุรี 29 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11 นาฬิกา ร่วมประชุมหารือกับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด และนายสัตวแพทย์ กิต สุนทร ประธานคณะกรรมการกองทุนศูนย์จีนศึกษาเครือโรงเรียนเทพศิรินทร์ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาของนักเรียนในสังกัดในการศึกษาต่อต่างประเทศ ณ อาคารลงรักนฤบดินทร์ โรงเรียนเทพศิรินทร์ภูแคสระบุรี 29 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสกสค จังหวัดสระบุรี ครั้งที่ 11/2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานสกสค จังหวัดสระบุรี 30 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา เป็นประธานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสพม.สระบุรี ครั้งที่ 6/2566 เพื่อแจ้งข้อราชการ การนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติณ หอประชุมสอนกิจพิมล โรงเรียนหนองแค สอนกิจพิทยา อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี 30 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา พร้อมด้วย นายคงชนะปะมาคเต รองผอ.สพม.สระบุรี ลงพื้นที่ตรวจราชการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี และติดตามการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี 1 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา พร้อมด้วย นายคงชนะปมาคเต ดร.เจตพงศ์กิติพร รองผอ.สพม.สระบุรี นางขวัญเกียรติท้วมสิริ รอง ผู้อำนวยการโรงเรียนประเทียบวิทยาทาน และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี ในงาน วันธารน้ำใจสู่กาชาดสระบุรี ประจำปี 2567 ซึ่งสพม.สระบุรี คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ร่วมสนับสนุนเงินรวม จำนวน 7,499 บาท ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี 5 ธันวาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา มอบหมายให้ นายคงชนะปมาคเต รอง ผู้อำนวยการสพม.สระบุรี พร้อมด้วย ผู้อำนวยการกลุ่มและบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมวันคล้าย วันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี 7-9 ธันวาคม 2566 พร้อมด้วย ดร.กุสุมาวดีคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเสาไห้ วิมลวิทยานุกูล นายธนาพลจีระเดชพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์ภูแคสระบุรี ร่วมคณะนายสัตวแพทย์กิจ สุนทร ประธานกองทุนจีนศึกษาเครือโรงเรียนเทพศิรินทร์เดินทางเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 54 ปี มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหลงเฮา และการประชุมเชิงปฏิบัติการสำหรับนักเรียนไทยที่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ ณ มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหลงเฮา ประเทศไต้หวัน 12 ธันวาคม 2566 ได้มอบหมายให้คณะนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นและนโยบายสพฐ.และการติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด Moral Model การบริหารด้วยคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยใช้รูปแบบกระบวนการบูรณาการร่วมมือกับสหวิทยาเขตในการวางแผนและกำหนดแนวทางในการประเมินร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด มีสถานศึกษากลุ่มสหวิทยาเขตบูรพา เข้ารับการนิเทศ ณ ห้องเกียรติภูมิ โรงเรียนแก่งคอย 13 ธันวาคม 2566 ได้มอบหมายให้คณะนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นและนโยบายสพฐ.และการติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด Moral Model การบริหารด้วยคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยใช้รูปแบบกระบวนการบูรณาการร่วมมือกับสหวิทยาเขตในการวางแผนและกำหนดแนวทางในการประเมินร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด มีสถานศึกษากลุ่มสหวิทยาเขตปัญจภาคี เข้ารับการนิเทศ ณ ห้องประชุมโรงเรียนเสาไห้ วิมลวิทยานุกูล อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี 14 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา เข้าร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมวิชาการสานพลัง จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 โดยมี นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน ณ โรงเรียนอนุบาลสระบุรี 14 ธันวาคม 2566 ได้มอบหมายให้คณะนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นและนโยบายสพฐ.และการติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด Moral Model การบริหารด้วยคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยใช้รูปแบบกระบวนการบูรณาการร่วมมือกับสหวิทยาเขตในการวางแผนและกำหนดแนวทางในการประเมินร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดมีสถานศึกษากลุ่มสหวิทยาเขตเบญจมิตร เข้ารับการนิเทศ ณ ห้องประชุม 106 ปี ชาติการ โรงเรียนหนองแค สอนกิจพิทยา 15 ธันวาคม 2566 ได้มอบหมายให้คณะนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นและนโยบายสพฐ.และการติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด Moral Model การบริหารด้วยคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยใช้รูปแบบกระบวนการบูรณาการร่วมมือกับสหวิทยาเขตในการวางแผนและกำหนดแนวทางในการประเมินร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด มีกลุ่มสหวิทยาเขตพระพุทธบาท เข้ารับการนิเทศ ณ หอประชุมหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม 17 ธันวาคม 2566 เวลา 5 นาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และคณะบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ร่วมงานวิ่งลอยฟ้า 2023 วิ่งรับลม ชมบอลลูน ณ มอเตอร์เวย์พระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี
18 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา พร้อมด้วย ดร.เจตพงศ์ กิติพร รองผอ.สพม.สระบุรี เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยมี นายกิติศักดิ์ ธีรวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี ศาลากลางจังหวัดสระบุรี
18 ธันวาคม 2566 เวลา 10:30 น.เป็นประธานการบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พุทธศักราช 2566 รอบ 2 และปฐมนิเทศ ณ ห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม 18 ธันวาคม 2566 เวลา 10:30 น.มอบหมายให้ ดร.เจตพงศ์ กิติพร เข้าร่วมพิธีมอบเครื่องดนตรี และเปิดห้องเรียนไอทีเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ โดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ณ โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยา 19 ธันวาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา พร้อมด้วย นายคงชนะปมาคเต ดร.เจตพงศ์กิติพร รองผอ.สพม.สระบุรี และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรม สภากาแฟ ครั้งที่ 12 ณ ฟาร์มไม่ตั้งใจ ตำบลโคกสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี 19 ธันวาคม 2566 เวลา 13:30 น.เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการรับนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ปีการศึกษา 2567 เพื่อพิจารณาแผนการรับนักเรียนปีการศึกษา 2566 และพิจารณาการรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษของโรงเรียนในสังกัด ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี 20 ธันวาคม 2566 เวลา 13:30 น.เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคำขอจัดตั้งงบประมาณปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 งบลงทุนรายการค่าครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี 21 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ครั้งที่ 7/2566 และประชุมคณะกรรมการพิจารณาคำขอจัดตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 งบลงทุน รายการค่าครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ทั้งนี้มี นายคงชนะ ปมาคเต ดร.เจตพงศ์กิติพร รองผู้อำนวยการสพม.สระบุรี ผู้อำนวยการกลุ่มต่อหน่วย และคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี 21 ธันวาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา นำคณะผู้บริหารการศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสพม.สระบุรี เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะกรรมการบริหารสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาต่อต่างประเทศให้กับนักเรียนในสังกัดสพม.สระบุรี และเข้าเยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ณ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี 22 ธันวาคม 2566 เข้าพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ชั้นประถมาภรณ์ช้างเผือก ปช. สายสองเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2565 และประจำปี 2566 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา รัชกาลที่ 9 โรงเรียนอนุบาลสระบุรี จังหวัดสระบุรี